สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ พบกับเจ๊แดงวันที่ 21เนาะค่ะเนาะ <laughs> เจ๊แดงก็จะเว้าตลกเจ๊แดงสิล่องโทรไปถามเลขเพิ่น ถูกมาทุกงวดถูกมาตลอด แต่ก่อนเพิ่นเคยมาคอมเมนต์ ช่องเจ๊แดงอยู่แล้วก็บอกตัวเลขเนาะเพิ่นวันนี้ขอโทรค่ะท่านผู้ชม โทรเองคุยเองสัมภาษณ์เองลองเบิ่งว่าเพิ่นสิรับสายเจ๊แดงวางใดเพิ่นสิแบ่งปันเฮาเพิ่นสิแบ่งปันเจ๊แดงบ่ เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาตามเอาลองโทรกันค่ะ
ขอโทษค่ะ ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียก
อ้าว ไม่มีเลขหมายที่ท่านเรียกเดี๋ยวโทรใหม่ค่ะท่านผู้ชมมีอีกเบอร์หนึ่งเนาะ อ่ะโทรเบอร์ใหม่ ติดบ่ ติดแล้วเมื่อกี้สงสัยโทรบ่ถูกเบอร์โทรบ่ครบฮ่า โทรไม่ผิดไม่ใช่เจ๊แดง สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
คุณวันชัยครับ
ศักดิ์ชัย
วันชัยครับวัน
วันชัยอ๋อวันชัย ได้ยินข่าวว่ามีสูตรหวยเด็ดหวยดังขอแบ่งปันได้ไหมคะ
สูตรเดี๋ยวสูตรแล้วตัวเลขครับ
เอาตัวเลขก็ได้เอาสูตรก็ได้ค่ะ
สูตรนี้มันต้องอธิบายนะคุณบวกเลขเป็นหรือเปล่าครับ
บวกเลขเป็นค่ะจบป.4
จะเป็นสิ เดี๋ยวเอาสูตรไหนดี
เอาตัวเลขเลยก็ได้ไหมคะถ้าทำสูตรมันจะยาวไหม
เอาตัวเลขก็เอาสองตัวล่าง65นะครับ65กับ85นะครับ
เดี๋ยวนะคะเขียนไว้ก่อนนะ
ครับ
อ้าว ล่างนะคะ
65กับ85ครับ
25
8 65ไม่ใช่6ไม่ใช่25ครับ65ครับ
65
85
85
แล้วก็ตัวเผื่อมันเผื่อหลุดก็มี75 95ครับ
75 95ล่างนะคะตัวเด่
ครับได้
นนี้ 65ไหมคะ
ตัวเด่น เด่นก็5ครับ
เด็ดตัวไหนนะคะ
เด่นชุดเด่นก็65ครับ
65อ๋อ65สวยเลยค่ะจัดหนักเลยงวดนี้บนนะคะ
บนก็834ครับ
8 3
ครับ4
4
แล้วก็364
3 6 4
463
4 6 3
แล้วก็683
6 8 3ใช่ไหมคะ
ครับ
6 8 3
แล้วก็413หมดแล้วครับ
4 1 3ส่วนมากออกบนหรือออกล่างคะ
ก็แล้วแต่จังหวัดเพราะแต่แล้วผมก็ให้ชุดเดียวนะครับ15คุณเห็นตามคลิปนะครับ ตามที่ผมในคอมเมนต์ในคอมเมนต์เยอะแยะเลยของช่องสุรินทร์ทีวี
อืมไปคอมเมนต์ตามช่องต่างๆใช่ไหมคะ
ตั้ง20กว่าช่องนะกว่าคลิปเนี่ยผมลง20กว่าคลิปเลย
อืม
ช่องสุรินทร์ทีวีเยอะที่สุดเลยไปดูของลุงป๋องอะไรของ อาจารย์ประสิทธิ์อาจารย์ทาเจอาจารย์อะไรผมลงหมดเลยผมเอาไปเหมือนว่าผมแบ่งปันนะ
อืมตัวเดียวใช่ไหมคะตัวเดียวใช่ไหมคะ
ลองหาดูของ
เมื่อกี้งวดเมื่อกี้15ใช่ไหม
นะผมเน้นไป15นะแต่บางคนก็ไม่กลับผมก็หงุดหงิดเลยนะอยากจะหัวผมต้นกล้วยจังเลยเขาไม่ถูก
<laughs> ส่วนมากก็จะกลับทุกคนแหละค่ะแถวนี้เนี่ยแถวอุดรสกลนี่
ผมว่าเขาถูกกันเยอะนะเขาถูกกัน
อื
15ชุดเดียว
มทีนี้ ได้อะไรกับเขาไหมคะได้เงินไหมได้ค่าน้ำใจกับเขาไหม
เนี่ยปิดผมไม่ได้ลง หมายเลขบัญชีไว้นะครับคือมัน
อ๋อ ไม่ได้เปิดเผยตัวไม่ได้เปิดเผยตัวมีเพียงแต่ไปคอมเมนต์ใต้คลิปเขา
ต้อง ครับครับ
ไม่ได้เปิดเผยตัวกับช่อง
ครับครับ
แล้วช่องละอองล่ะคะช่องละอองนี้เขานำไปเล่าเฉยๆใช่ไหม
เรื่องละอองนี่ไม่ใช่ของผม
อ้าวของใคร
ของผมลง ของผมลงในคอมเมนต์เฉยๆถ้าทำคลิปนี่ของคนโคราชครับ
อ้าวแล้วอยู่ใต้คอมเมนต์ อ๋อ
คอมเมนต์ของ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้ช่องละอองใช่ไหมเนี่ย
ผมให้ช่องมณีชาแนล
อ้าวไม่ใช่เจ้าเดียวกันเหรอกับละออง
ผมคนละคนนะคนละคนกับคนผู้ใจบุญโคราชคนละคนนะครับ
อ๋ออันนั้นคนโคราชเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้คน
อันนี้คนดังทางฝั่งทะเลอันดามันครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าใจใหม่นะครับ
เหรอคะอันนั้นคนโคราชเนาะโอ้ยนึกว่าคนคนเดียวกันนะเนี่ย
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอออันนี้จะเรียกคนที่ไหนคะ
ทางฝั่งทะเลอันดามัน
คนคนไทยเนาะ
คนไทยครับเป็นพม่าครับ
คนไทยคนไทยฝั่งทะเลอันดามัน
ครับครับ
ฝั่งทะเลตอนนี้อยู่สุขสบายอยู่ฝั่งไหนคะตอนนี้
อยู่ทาง ตะวันตกนั่นนะครับฝั่งเนี่ยทะเลวัดอันดามันอยู่ทางฝั่งตะวันตก
อยู่ในเขตประเทศไทยไหมคะ
ประเทศไทยครับภูเก็ตนะบอกตรงๆอ่ะภูเก็ตครับ
อ๋ออยู่ภูเก็ต อ๋อ อยู่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
แล้วคุณ เอาหมายเลขของผมมาจากคลิปไหนครับ
ของของม ของมณีชาแนลค่ะ
อ๋อมณีอ๋อ
เอามาจากมณีชาแนล
ครับ อ๋อครับแล้วโทรจากจังหวัดไหนครับ
สกลนครค่ะ
สกลพี่สาวผมไปอยู่โน่นพี่สาวผมอยู่สกลนะครับ
อ๋อเป็นคนที่ไหนคะนี่
ผมก็ ทุกเพลก็พ่อแม่คนอีสานนะครับพ่ออีสานผมก็ฟังรู้เรื่องนะครับพ่ออุบลศรีสะเกษ
ที่ไหนคะ ที่ไหนคะบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านแม่ผมอยู่อุทุมพรนะครับ
เกิดเป็นคน
พรที่เขต
เกิดเป็นคนที่ไหน
ผมเกิดที่ภูเก็ตครับผมฟังภาษาอีสานรู้เรื่องครับ
ใช้บัตรประชาชนใช้บัตรประชาชนภูเก็ตใช่ไหมคะ
ผมพูด ครับครับถูกครับ
อืม แล้วหวยนี้เข้ามาทุกงวดไหมคะเข้ามาตลอดไหม
สี่งวดแล้วครับสี่งวดก็จะได้ครับผมเขียนปั๊บปิดประตูก็ถูกสามตัวโต๊ะไปแล้วครับผมตัดไปสองชุด
อืมสี่งวดส่วนมากเข้าล่างหรือเข้าบนคะ
มัน เข้าทั้งหมดเลย
บนนี้จะ สามตัวเคยเข้าไหมคะสามตัว
เข้าสามตัวโต๊ะ803ก็จะแล้วถ้าผมเขียนครบก็เข้านะครับน่าจะมี015อยู่ครับ ผมที่ผมคุยกันในคอมเมนต์ผมเขียน ปั๊บ10ชุดนะครับตั้งแต่015ไล่ไปถึง915นะครับ
อืมแต่งวดนี้ได้ตัวนี้บนเนาะแล้วเน้นเน้นตัวไหนคะข้างบนอ่ะ
ครับ นั่นก็834กับ364
834กับ364นะคะ อ่า
แล้วไม่ได้ดูคลิปแล้วนั่นแล้วก็แต่ผมไม่ได้คัดให้เลยก็วงมาให้แล้วนะครับ
ที่ให้ช่องมณีแล้วใช่ไหมที่ลงเนี่ยที่บอกมาเนี่ยให้ช่องมณีแล้ว
ครับครับ
อ๋อ ช่องมณีนี้เอาไปเล่าเฉยๆใช่ไหมคะ
เอาทำเป็นคลิปแล้วนี่นะคุณไม่ได้ดูเลยครับ
ดูนั่นแหละดูได้ฟังอยู่ ช่องมณีได้ฟังอยู่แล้วช่องอื่นๆได้ให้เขาไหม
ครับ ผมยังไม่ได้ให้ครับผมลงแค่ช่องมณีของเจ้าเดียวครับ
อืม แล้วช่องอื่นๆใหญ่ๆดังๆทำไมไม่ให้เขา
ผม ถ้าผมดังขึ้นมาเดี๋ยวเขาติดต่อมาเองนะครับ
อ๋อเหรอ <laughs> อ๋อถ้าดังขึ้นมาติดต่อมาเองนี่ให้มณีกี่งวดแล้ว
วันนี้ผมลงในคอมเมนต์4งวดนะครับลองหาอ่านดูได้ครับมีหลักฐานนะครับผมไม่ได้พูดออกหาอ่านดูได้ตั้งแต่งวด1
อืมแต่ถูกตลอดใช่ไหมถ้ามาคอมเมนต์นี่ใต้คลิปถูกตลอดเนาะ
กันยา ครับ ใต้คอมเมนต์นะแต่ว่า ท่านนับเฉพาะช่วงก่อนออก1 วันนะครับถ้าผมปล่อยก่อนออกนี่มันจะหลุดอยู่
อ๋อ อ๋อนี่ยังช่องอื่นยังไม่ได้เคยเอาไปลงเพียงแต่มาคอมเมนต์ใต้คลิปทุกคนใช่ไหม
ไม่ ครับ
อ่า
ครับครับ
มาคอมเมนต์ใต้คลิปของทุกคนแต่
ครับ
มณีก็ยังไม่ได้เอาไปเล่า
อ๋อ
มณีเอาของคนโคราชไปเล่าใช่ไหมคะ
ไม่วันนี้เอาของผมไปแล้ว
เอาปมอ๋อเขาโทรมาแล้วใช่ไหมคะ
ครับตัวติดต่อมาเลย
อ๋อเขาเอาลงยังคะลงแล้วใช่ไหม
อ่านลงแล้วคุณก็เห็นแล้วเนี่ย
เหรอ เห็นแต่คอมเมนต์ไม่ได้ฟังถนัดนึกว่าเขาเอามาจากละออง
ไม่ใช่ครับ
อ๋อคนละคนกันใช่ไหมเนี่ย อ้าวของคุณเนี่ยจะปล่อยคลิปลงงวดแรกนะว่าจะถูกไหมรู้ไหมว่าคุยอยู่กับใครเนี่ย
ตัวกับใครครับ
ถ้าติดตามก็คงจะรู้นะว่าเป็นคุยอยู่กับใครเสียงใคร
ใครครับ ใครครับ
เดาเดาลองเดาซิว่าเสียงใคร ถ้าติดตามก็คงจะรู้ว่าเป็นคุยอยู่กับใครนะถ้าดูช่องอื่นๆเนาะ
อะไร เจ๊แดงหรือเปล่าเสียงเจ๊แดงไหม
เออเจ๊แดงใช่ไหม
ครับ
โอเคจำเสียงได้หรือว่าเดา
ผมจำเสียงได้ครับแต่เสียงเหมือนคนยังสาวอยู่เลยครับประมาณสัก50นะครับเนี่ย
<laughs> ยังสาว50เหรอ
ครับ
โอ้ เสียงคนยังสาว50นี่นะยังสาวนึกว่าจะ20
ครับ ครับ
เสียงเจ๊แดง
อ๋อครับ
เปิดตัวกับ
ขอบคุณครับที่โทรมาคุย
จะเปิดตัวกับเจ๊แดงคลิปแรกเนาะ แล้วอัดคลิปด้วยนะนี่นะ
ครับ เอาอัดด้วยเหรอครับ
ใช่เอาเป็นแนวทางไงงวดแรกนะเปิดตัวกับเจ๊แดงงวดแรกไปเลย
เอาครับ
เพราะเจ๊แดงก็เคยเห็นอยู่ในช่องมณี นะ
อ๋อครับ
เออช่องมณีรู้ไหมว่าเป็นใคร
วันนี้นี่ผมก็ไม่ทราบว่าลูกสะใภ้ของคุณเจ๊แดงหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะใช่แล้วละอองก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันก็บอกให้เขาทำช่อง
ผมอ่าน
อะไรเนี่ยสนิทกันกับละอองกับ ละมณีเป็นลูกสะใภ้
อ๋อครับแต่ว่า
ละอองก็เป็นเพื่อน
ทำไมลูกชายของเจ๊แดงไม่ค่อยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ใช่ใช่เขาไป <laughs> ไม่ค่อยอยู่บ้านเขาไปเป็นคนผู้ชายเขาออกหาเงินค่ะ ตอนนี้เขาก็มาอยู่กับเจ๊แดงทำงานเขาก็กลับบ้านเดือนละครั้ง2
อ๋อ
เดือนครั้ง
ครับครับ
ค่ะ แล้วก็เขานี้เขาก็เพิ่งกลับมาเมื่อวันที่10นี้ เขาไปเยี่ยมลูกเยี่ยมแฟน แล้วก็ มาทำงานแต่ก่อนก็ไปทำงานไต้หวันไปทำงานหลายประเทศทั่วประเทศภูเก็ตเขาก็เคยไปค่ะ
อ๋อครับครับ
อืม ค่ะเขาไปไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก ไปหาเงินเข้าครอบครัวเลี้ยงครอบครัว อยู่ที่ไหนคะภูเก็ตเนี่ย
อยู่เอาจะเจาะให้มันแคบลงไปครับนี่เอามันกว้างๆหน่อยไหมครับไม่ได้หรอก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนบอกถนนเขตมา
ถนนเทพสตรีครับ
เทพกษัตรีอ๋อข้างนอกนี่เหรอ ทางเข้า
ครับอยู่นอก
ทางเข้านะเจ๊แดงเคยไปอยู่ ไอ้เจ้าฟ้าตะวันออก ทางไปลาวัยทางไปลาวัย
อ๋อลาวัยแถวหาดแถวไปทางอะไรนะเหลียวประเทศทางโน้น
อ๋อ ใช่ แถวแถวแถวมามิกก็เคยไปอยู่แถวมามิกแถวหาดสุรินทร์
ตัวนี้น้อง
ทะเล อะไรเชิงทะเลก็เคยไปอยู่
หาดบางเทาทะเลเนี่ยนะ
อ่าเอาหวยฟันธงข้างบน834ข้างล่าง364เนอะ วันนี้จะมาสี่ใช่ไหมคะมาสี่ไหม
ข้างบนนี้ผมแต่34
โอ
แล้วก็ 3 6
้ แต่หวยเจ๊แดงงวดนี้สี่ไม่มาหลักหน่วย
ในสูตรผมไม่ใช่หวยมันไม่ค่อยมาหลายงวดนะแต่ว่าเลขสี่เนี่ยมันจะมาในช่วงของเดือนธันวานะมันเป็นเลขอิทธิพลของเดือนธันวาแต่จะมาล่วงหน้าก่อนอันนี้ก็ไม่ทราบกันนะเดือนพฤศจิกาก็พอ
นะ อ๋อ ถ้าเดือนธันวาสี่มาก็เป็นหลักร้อยค่ะนะ
ครับมันเป็นเลขอิทธิพลของเดือนธันวาครับเลขสี่
อันนี้เดือนพฤศจิกาแต่ถ้าเดือนธันวานี่เดือนธันวานี่สี่จะชอบมาหลักร้อย
ครับ
เนาะ
ครับเมื่อก่อนออกบ่อยมากมากมากเลยเดือนธันวาสี่จะมาหมด
แต่ อืม ถึงวันนี้เจ๊แดงหลักหน่วยไม่มีสี่นะคะหลักหน่วยไม่มีสี่ ฉะนั้น
ไม่แน่เหมือนกันครับ
413 683 463นี่ก็สวยนะ มันอยู่
ครับ
อ้าวมันตัวเดียวกันนี่นะ463กับ364เนาะ แล้วก็
เยอะกันขนาด
ส่วนมากตัวเดียวกัน
ผมเขาไปแล้ว15เขาไม่กลับกันผมก็หงุดหงิดในหัวใจอยู่ซื้อหวยยังไง
อืม มันต้องกลับสิคะเรากลับแล้วก็บนล่างด้วยนะเราซื้อหวยไม่ใช่ซื้อบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียว พวกเรานี่ซื้อกลับซื้อกลับแล้วก็บนล่างด้วย
ครับ
แล้วก็ 65นี้สวยนะมันเข้ากับยอดผ้าป่าเจ๊แดงทอดที่วัดป่าพุทธรักษาน่ะ865นะ
ครับ อ๋อผมไม่ได้ดูครับคลิปเยอะแยะมากมายผมดูไม่ทันนะ
เออ ใช่ใช่ก็ไม่มีเวลาด้วยเนาะ
ครับดูไม่ทัน
65นี่ตัวเด่น75ก็เป็นหวยเดือนสกาวค่ะตรงกับหลายเจ้าด้วยตอนนี้เริ่มจะดัง75แล้วนะ
ครับครับ
เริ่มจะดัง75แล้ว65โอเค คงได้ซื้ออยู่หรอก65 75พวกนี้สวยหมดเลยนะแต่ถ้า64หวยเจ๊แดงไม่มีสี่อยู่ท้ายข้างบนเนาะ สี่อยู่ท้ายข้างบนไม่มี
ครับของผมเน้นวิ่งบนมา3 กับ 4นะครับ
โอเคงวดนี้เป็นงวดแรกเปิดตัวเดี๋ยวรอรอบหน้ารอบนี้ว่าจะถูกไหม เนาะ
ครับ
โอเคนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้คนละเจ้าคนละเจ้าเขาให้มาทุกช่องเขาไปคอมเมนต์ทุกช่องแล้วเขาก็ให้เบอร์แล้วเขาก็จับคู่หวยให้ด้วยเนาะ เจ๊แดงเห็น ในช่องมณี ดูเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเผื่อจะถูกเนาะ เผื่อจะถูกเพราะหวยค่ะงวดที่แล้วเขาก็ให้015มันเท่ากับถูกแล้วนั่นน่ะ015น่ะ เขาก็ให้15เราทุกคนซื้อหวยต้องกลับแล้วก็บนล่างด้วยล่ะค่ะท่านผู้ชม กลับ3กลับ6กลับเลยเราซื้อหวยน่ะ นะ เอาตัวเด่นก็ไปค่ะ65ท่านผู้ชมตรงกับหวยยอดผ้าป่าจัดหนักไปเลยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะฟังไว้เป็นแนวทางไว้พิจารณา เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณมากๆนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ